สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม เดี๋ยวช่วงเช้าขอทำคลิปหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวต้องปลดล็อกคุณทองดำเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ตอนเย็น ก็ ทำคลิป ปฏิปต่อหน่อย นะฮะ โอเค วันนี้ทำหัวข้ออะไรดีผมไม่ได้เขียนหัวข้อมาพูดกันสดๆเลย โอเคนะฮะธรรมะเรื่องของธรรมะหรือสัจธรรมเนี่ย เป็นการพ้นทุกข์ทางใจนะฮะหรืออิสระทางใจนะฮะ นะครับไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์หรือรูปแบบนะฮะเมื่อคุณพ้นทุกข์ทางใจได้อย่างเด็ดขาดนั่นคือความจริงนะครับ เอ่อถ้าคุณยังพ้นทุกข์แบบเด็ดขาดไม่ได้ ยังไม่ใช่นะฮะผมจะบอก ยังหลงอยู่ ไม่ใช่การหยุดคิด แล้วจะจบ มันจบแค่ตอนหยุดนั่นแหละเดี๋ยวคิดมันก็คิดต่อมันไม่จบหรอก นะฮะ อืม อย่าไปหางมงายธรรมะมันง่ายขนาดนั้นพุทธเจ้าก็เต็มโลกอย่างนั้นผมจะมาเผยแพร่ธรรมทำไม นึกออกไหมฮะอย่างนั้นพุทธเจ้าก็ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอมหากัปหรอกนะครับ ธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องของการพ้นทุกข์ทางใจอิสระทางใจ อิสระจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อิสระคือขาดทำไมถึงอิสระต้องดับตัวมโนด้วยนะฮะที่หัวใจหลักของผมก็คือตัวมโนวิญญาณนะฮะจะให้พูดธรรมะสอนธรรมะปฏิบัติกันขนาดไหนถ้าตัวมโนวิญญาณไม่ดับ ดับความหลงของคุณอ่ะไม่มีทางตัวนี้มันยึดติดมันเป็นตัณหาอุปทานนะฮะ มโนวิญญาณนี่ไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้านะฮะแต่มันยึดครองขันธ์ห้าอยู่ จิตมโนวิญญาณนะฮะ มันตัวมโนวิญญาณก็พ่วงจิตไว้ผมต้องบอกว่าธรรมะสอนกันพูดกันไปมันก็แค่สักแต่ว่าคุยกันไปตามเรื่องตามราวนะ เป็นสมมุติบัญญัติ อืมเราก็ต้องทำความเข้าใจเมื่อไหร่เราทำความเข้าใจปั๊บทันทีเนี่ย เข้าใจอยู่ตลอดเนี่ยมันได้แค่สัมมาแต่มันไม่สามารถพลิกออกเป็นโลกุตระได้เหมือนเราไปเรียนหนังสือแหละฮะ เราก็เข้าใจไปตามที่ครูสอนก็อ่านเรียนรู้จำก็อยู่ภายใต้ ความรู้นะฮะธรรมะผมนึกบอกว่ามันอยู่มันไม่รู้อะไรเลยมันไม่ใช่ความองค์ความรู้ ยิ่งเรารู้เท่าไหร่เนี่ยมัน มันก็ยิ่งไปส่งเสริมตัวกิเลสทำให้หลงรู้เข้าไปอีกนะฮะ นี่คือปัญหาหลักๆเลย คุณรู้โดยธรรมชาติอยู่แล้วคุณเรียนรู้มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นอย่างเนี้ย เนี่ยคุณรู้อยู่แล้วเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วเนี่ย คุณรู้จักมันมาอยู่แล้ว เออเหลือแค่อาศัยนะฮะเรารู้มาทั้งหมดแล้วแหละบนโลกใบนี้ แต่เราออกจากตรงนี้ไม่ได้นะฮะออกจากความรู้ทั้งหมดไม่ได้มันแบกรับบางคนก็ไปเรียนพระไตรปิฎกเรียนตำรามาจนเต็มเลยแต่ออกจากตรงนี้ไม่ได้นะฮะ ผมต้องบอกว่าบางคนที่ฟังผมแล้วพลิก อ่าพลิกฉับพลันน่ะพลิกโพล่งออกมาน่ะหลุดพ้นออกจาก กระแสแห่งแรงดึงดูดของ ของสัญญาสังขารวิญญาณนะฮะ นะครับทำให้มโนนี่มันเคว้งมันงง เออเพราะมันหลุดออกมาจากสภาวะของขันธ์ห้าน่ะ ตัวนี้มันจะงงมันจะไปไม่เป็นนะฮะ จนกว่ามันจะได้คำตอบว่าเอากูหลงนี่วะ นั่นแหละมันถึงจะทำลายตัวมันเอง ผมนึกบอกว่าเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันมันต้องมีสักขีพยานนะฮะต้องมีการยืนยันในตัวเองยืนยันเนี่ย มันต้องยืนยันจากใจนะฮะจากความจริงนะครับไอ้แค่ดับ แค่ดับอ่าฟังฟังไประดับนี่ยังไม่ใช่นะฮะ ยังไม่ใช่มันต้องเห็นความหลงถ้าเราไม่รู้ว่าเราหลงเนี่ย ตัวมโนมันไม่รู้เนี่ยมันไม่มีทางหรอกฮะ ธรรมะมันจะพ้นจากความทุกข์ในใจไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ก็คนที่ปฏิบัติมาทั้งหลายหรือไปศึกษาตำรามาไปฟังคนนู้นคนนี้มันก็ดีอ่ะแต่ทำไมมันไม่พ้นทุกข์มันเคยมีคนหนึ่งนะฮะ ผู้หญิงคนหนึ่งนะอยู่ชลบุรีเนี่ยโทรมาหาผมอยากจะให้ผมปลดล็อกให้ เออ ไปเสียให้สองผัวเมียสองหมื่น ไปโอนให้ พอไปถามเขาก็บอกว่าหยุดคิดไม่ต้องคิดถามไปมากๆเขาก็ไม่ตอบมัน ก็กระวนกระวายอ้าว ทำไมข้างในเวลาเราหยุดคิดเราก็เข้าใจหมดทำไมมันยังมีตัวทุกข์อยู่ข้างในมันถึงทุกข์มันยังมีเราอยู่เอ้า ก็แค่สัญญาที่เขาพูดมาน่ะไปฟังแล้วเชื่อเขาได้เหรอ มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นเวลาผมช่วยคนเนี่ย โอ้โหผมต้องเข้าไปกระแทกแดกดันภายในนู่นเพราะฉะนั้นการพูดของผมนะมันถึงน้อยลงทุกวันนี้น้อยลง เออมันไม่ได้สาระเพราะคนมันจะเอาสาระมันจะเอาไปปรุงต่อ มันไม่ตั้งมั่นมันไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดผมบอกว่าเนี่ยมึงคิดเอาแล้วเนี่ยมึงคิดไปแล้ว มึงจะคิดว่าอะไรมันเป็นเรื่องสมมุติปรุงแต่งกันขึ้นมาชั่วขณะมันไม่ได้มีอย่างเนี้ยเนี่ยภาษาแล้วเนี่ยภาษาเกิดทีหลังนะฮะ เออ มันไม่ได้มีอย่างนั้นคำว่าเกิดทีหลังเนี่ย ผมไม่ได้ให้คุณคิดแล้วไปจำคุณแค่ฟังตรงนั้นแล้วเข้าใจแล้วทิ้งเลยจบ นะฮะจะได้อะไรไม่ได้อะไรช่างมันอย่าไปชื่นชมในสิ่งที่ปรุงแต่ง เออไอ้พวกที่ปรุงแต่งเยอะๆเนี่ยมันยังหลงอยู่ เออหลงรู้อะ หลงแล้วมันไม่ยอมวางความรู้ตัวนั้นด้วยนะมันคิดว่ามันรู้จริงๆนี่ไงผมต้องบอกว่ากิเลสสอนกิเลสอ่ะ อืม มันก็เลยหลงพากันหลงอยู่นั่นน่ะหลงอยู่กับสมมุติหลงกับภาษาธรรมมันไม่มีอะไรให้ยึดถือแม้แต่คำพูดของผมเนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย ทุกอย่าง เอออย่าไปหลงคำพูดพ่อๆหวานๆผมจะบอกนะถ้าคุณจะผ่านธรรมะได้ได้นะฮะ เออมันต้องมีความจริงใจ อืม มันจริงใจจากข้างในถ้าคนมันหลุดพ้นจริงๆเนี่ยมันจะไม่ โกหกมดเท็จคนนะผมบอกเลยถ้ามันยังโกหกมดเท็จได้เนี่ยมันคนที่โกหกมดเท็จคนได้มันจะโกหกทุกคน ยกเว้นตัวมันเอง อืมมันรู้ แต่มันยอมที่จะโกหกคนเพราะอะไรเพราะลาภสักการะเพราะเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นแค่นั้นแหละ ผมบอก ทุกอย่างมันคือความจริง ผมไม่เคยโกหกใคร นะฮะ ผมมีนิสัยแบบนี้มาตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเข้าถึงธรรมะแล้วมันเป็นคุณธรรมประจำใจอยู่แล้วถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเข้าไม่ถึงตรงนี้ มันพ้นทุกข์ทางใจไม่ได้เพราะเราสลัดคราบของตัวมโนวิญญาณ ความคิดชั่วเราไม่ได้ไงคิดที่ไม่ดีอ่ะแล้วไปหลอกลวงคนนะฮะผมบอกว่าผมเป็นยังไงมีคนถามผมหลากหลากหลายในช่องผมบอกผมก็ถามว่าอาจารย์ดื่มอ่ายังการเหล้าทานอ่าของมึนเมาเนี่ยเอ้าก็ทานได้มันจะเป็นอะไรล่ะ เออก็เราไม่ได้ไปทำผิดอะไรนี่เราก็สัมมาอาชีพกินคอหอมปากหอมคอกินแล้วไม่ใช่ละเลียละลาดไม่รู้ไม่รู้ตัวขาดสตินั้นผิดแล้วมึงหลงละ แสดงว่ามึงไม่ใช่แล้วแหละ ถ้ามึง อ่ารู้ขนาดนั้นแล้ว มึงปล่อยตัวเองขนาดนั้นไม่ใช่ การมีครอบครัวได้ไหมได้จะเป็นอะไรล่ะ เออแล้วก็ใช้ชีวิตปกติแต่อย่าสร้างภาระให้ตัวเองแค่นั้นน่ะ แต่การไม่มีจะดีกว่าถ้าคนที่มีแล้วก็มีไป นะครับไม่ใช่พอจะมาหาธรรมะมีครอบครัวมีลูกมีผัวมีเมียก็ทิ้ง ทิ้งครอบครัวไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ คือมีแล้วก็มีไปแต่ไม่มีก็อย่าไปมี เออ ถ้ามีแล้วมันจะกลายเป็นคน คดโกงอย่างไอ้สองผัวเมียนั่นแหละผมจะขอพูดอย่างนี้เลย เออ มันจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งมันมันเลยไม่รู้จัก คุณงามความดีแค่นั้นเอง เราต้องมีคุณธรรมนะฮะ เออ อย่าไปให้เขาจูงจมูกได้ไอ้สร้างสตอรี่ขึ้นมา ทำตีหน้าซื่อเล่าความเท็จเพชรไอ้ตีหน้าซื่อตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จน่ะ ปะโท ใครอยากรู้อะไรมาถามผม เท่านั้นเอง เออของจริงแล้วไม่เคย ไปโกหกหลอกลวงใครมีแต่ให้อาจารย์วิทย์มีแต่ให้นะฮะ เนี่ยลูกศิษย์ที่อยู่กับอาจารย์วิทย์มีแต่อาจารย์วิทย์มีแต่ให้อาจารย์วิทย์ดูแลหมด นะครับ นี่คือคนที่จะ มีคุณธรรมแต่ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนที่รักผมมีเยอะแยะก็ผมบอกว่าพวกผู้คนน่ะเขาอยู่กับผมเนี่ยเขาจะรู้เลยเขาจะรู้เขารู้ราคาธรรมะตัวแก่นแต่ผมทั้งหมดผมจะปุจฉาวิสัชนาอ่าอธิบายตลอดอย่างคุณกันเนี่ยอย่าง ป้าวันดีอย่างเงี้ยที่อยู่ใกล้ชิดป้าวันดีบางวันนี้ก็โอ้โหจางปางเลย ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่นะฮะผมจะบอก เออป้าตุ๋ยอย่างเงี้ย อืมคุณประมวลคุณไก่ต๊อกใครก็ตาม ที่อยู่ใกล้ชิดผมเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าโอ้โหอาจารย์อย่างคุณเมย์มาเมื่อวานกับแม่ก็ ถึงรู้ไงผมเมื่อวานผมปุจฉาวิสัชนาโอ้โหอาจารย์ตรงนี้เนี่ย เราหลงหมดเลยนะเราหลงแม้กระทั่งการฟัง ฟังเขาพูดอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เกิดความเชื่อไป เกิดใจฟูเกิดความเห็นแต่ตรงนี้มันเห็นตัวเองมันเข้าใจว่าโอ้โหมันผิดทางไปหมดเลยทำไมถึงอาจารย์ถึง ถึงพูดสวนทุกสำนักเอ้ามันเป็นอย่างเงี้ยสวนทั้งหมดเลย ทำไมพูดไปแล้วทำให้เราอยู่กับเนื้อกับตัวให้เราเห็นตัวเองเพื่อจะพ้นทุกข์ทางใจเห็นใจตัวเองเห็นกิเลสตัวเองเห็นความคิดตัวเองเห็นอารมณ์ตัวเองเอออาจารย์มีเทคนิคมีวิธีการพูดที่ว่าทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดอาจารย์นี่ เกิดดวงปัญญาเกิดความเข้าใจตัวเองอย่างมากขึ้นมากขึ้นเห็นความหลงเห็นความผิดพลาดทั้งหลาย เออนอกจากคนมันประมาทในธรรมนะฮะอมความรู้ไว้อะสิ่งที่ผมพูดไว้มันไม่ได้ประหัตประหารก็มาเห็นตัวเองมันก็เลยไปติดในคำภาษาที่ผมพูดอะพอพอเอาภาษาที่ผมพูดอะที่ผมสอนคนเนี่ยเอาจำอะทีเนี้ยเป็นสัญญามันก็เกิดตักิเลสตัณหาอยากจะเก่งอยากจะ สอนอยากจะอะไรเท่านั้นเองลูกศิษย์ผมไม่มีใครอยากสอนนะฮะ เนี่ยทุกวันเนี่ยที่อยู่เนี่ยคุณกันถ้าผมไม่ให้นั่นทำเธอก็ไม่ค่อยอยากจะนั่นนะไม่รู้จะพูดยังไงพูดก็ต้องเอาของอาจารย์ไปพูดนี่แหละมันไม่รู้จะพูดไปยังไงอ่ะ <laughs> เอาสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยช่วยอาจารย์เวลาอาจารย์เหนื่อยเวลาอาจารย์ปลดล็อกปลดอะไรก็ได้มานั่งคุยกับญาติธรรมรับแขกไง อ่าต่อต่อช่วงแม่ชีอย่างเงี้ยแม่ชีสาวิตรีนะฮะ เอออาจารย์อุดมอย่างเงี้ย เอออาจารย์อุดมแกก็มีสไตล์แล้วขออีกคนหนึ่งก็คือคุณจิ๊บคอยช่วยผมในกลุ่ม อ่าคุณจิ๊บนี่ก็ เออเป็นบุคคลหนึ่งที่ ที่งัดงัดทั้งหมดเลยเพราะว่าผมช่วยหลุดฉับพลันนะฮะพลิก พลิกออกจาก ภายในทั้งหมดนะฮะจากระบบมโนหลุดออกมานะฮะ เออเกิดความเห็นความหลงความโง่โอ้โหโง่มานานหลงมานานอาจารย์ผมพลิกมาตัวนี้พอมาเจออาจารย์มันเป็นปัญญาความรู้ที่มันไม่ไม่ต้องจำอะไรมันหน้างานอย่างเดียว เออมันไม่ต้องจำมาของอาจารย์แต่มันได้ต่อยอดจากตรงนั้นแล้วก็มาพัฒนาตัวเอง เป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ไม่ได้หลงจำไม่ได้หลงเอาคำพูดของอาจารย์แต่มันมีเทคนิคหน้างานก็คืออัดตรงนั้นเคลียร์ตรงนั้นได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ตัวเองก็ต้องกลับมานอนบอกแบบในเวลาช่วยคนมันใช้พลังงานนะฮะ มันใช้การเข้าไป ไปไล่ฐานนะฮะสติสมาธิและปัญญาไม่ใช่การไปคุยให้เขาเข้าใจนะฮะคนละเรื่องนะไอการเข้าใจหรือการคุยให้ฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นทีหลังแต่ตอนแรกมันต้องงัดทุกกลเม็ดนะฮะ เวลาผมช่วยคนเนี่ยผมถึงงัดทุกวิถีทางนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็มี คุณจิ๊บอาจารย์อุดมมีสไตล์คล้ายๆผมนะฮะสองคนเนี่ยคุณจิ๊บนี่ยิ่ง ประเภทแบบบุกเดียวด้วยนะฮะ ผมเรียกว่าถามสามทหารเสืออยู่ในกลุ่มนะฮะ อ่าเขาเขาจะงัดลูกศิษย์ที่เปิดดวงปัญญาแล้วบางคนที่ยังไม่เข้าใจเขาจะคอยงัดมีใครเข้าไปถามมือคอยงัดทุกคนนี่แหละฮะ คือมือผม มือที่บริสุทธิ์ มือที่ไม่คิดคดทรยศมือที่ทำช่วยอาจารย์อย่างอย่างเต็มใจนะฮะ อ่าเพราะว่าเขารู้เป้าหมายของอาจารย์อย่างอาจารย์อุดมอย่างเงี้ย อ่าแกอยู่กับผมมาตลอดและเป็นคนที่มักน้อยฮะเพราะแกบวชแล้วแกก็ไม่ได้ใฝ่อยากจะสึกอยากจะได้ นู่นเนี่ยนี่เออโลภมากอะโลภโมโทสันแกไม่อยากมีเมียแกบอกมันเป็นภาระ อืม อืม ก็เลยไม่ต้องสึกนี่อยู่แบบนี้ดีกว่าสบายอาจารย์อาจารย์ว่าไงผมว่าอย่างนั้น อ่าใจผมก็ไม่มีอะไร เออแกเป็นถึงเป็นพระที่ไม่ค่อยสำรวมถ้าคนเห็นเพราะว่าแกเป็นตัวของตัวเองนะฮะ เออนี่คือความจริงนะฮะแล้วผมมีลูกศิษย์ที่รักผมมากมายอย่างน้องตานันอย่างนี้ผมนึกบอกว่าธรรมะต่อไปเนี่ย ผมจะร่วมมือกัน สอนธรรมะนะฮะผมคัดคนหมดละ อืม นี่แหละฮะธรรมะมันไม่มีอะไรมากหรอกครับต้องเจออาจารย์วิทย์ไล่ฐานภายในนะฮะเวลาผมปุจฉาวิสัชนาต่อไปเนี้ยถ้าผมจัดอบรมนะฮะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมบอกแล้วผมจะ อ่า พูดเรื่องลึกกว่านี้นะฮะเฉพาะกลุ่มสมาชิกที่ อ่า ที่ ที่เข้าไปอบรม แต่ละเคสอ่าผมจะพูดเรื่องปรมัตถ์แล้วต้องใช้พลังอ่ะแต่ว่าต้องทำ นะฮะต้องทำตรงนั้นให้บางคนถ้าหลุดหลุดเลยนะถ้าไม่หลุดก็ต้องต่อต้องให้อาจารย์ปลดล็อกก็ต้องคุยกันอีกนอกรอบถ้าใครหลุดตรงนั้นหลุดได้หลุดเลย อ่าผมจะแทงตรงปรมัตถ์แล้วก็จะงัดออกจากสมมุติ นะฮะเพราะว่าเวลาผมพูด ทำพวกนี้เนี่ยคนหลุดพ้นน่ะมีเยอะเวลาผมนั่งเทศนาอยู่ อืมผมซัดหมดเลยผมซัดหัวใจมันเลย นะฮะ ทำให้คนหลุดพ้นเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนฟังเรื่องความคิดความอะไรเนี่ยเยอะแยะมามากมายแล้วเรื่องปรุงแต่งมันไม่จบหรอกนี่มันเป็นเพียงขันเออฟังเท่าไหร่มันก็หลุดออกจากมโนไม่ได้นะฮะ มันไม่มีวันที่จะหลุดออกจากมโนเข้าใจเท่าไหร่ก็ไม่จบพอเข้าใจมันก็เวลากระทบมันก็มีเราเหมือนเดิมเอ๊ะมันก็ยังสงสัยเหมือนเดิมแต่ทำไมทำไม เราก็เข้าใจนะที่เขาพูดแล้วทำไมมันยังมีเราอยู่ว่าเวลากระทบนี่ไง เวลามันก็ยังคิดมันก็ยังสงสัยนี่ไง พอคิดหลอกตัวเองว่าเออมันเป็นความคิดมันเป็นอะไรอ้าวหลอกไปได้เวลาเจอทุกข์หนักๆมันก็มีเหมือนเดิมมันมันไม่จบสิ้นนะฮะมันต้องขาดเลย เออมันต้องเหมือนคุณหยกอะ ปังเลยเปลี่ยนเปลี่ยนที่เห็นเลยแล้วก็อีกหลายคนนะฮะ อืม เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่ไปจำเอาสัญญาแล้วมาหลอกตัวเองนะฮะ ผมนึกบอกว่าการพูดการอะไรมันเป็นเพียงสื่อภาษาอย่าไปจำอย่าไปคิดอย่าไปปรุงอย่าไปเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเข้าใจเท่าไหร่ก็ไม่จบแต่เข้าใจไปอย่างนั้นแหละ เออเพื่อจะได้ฟังอาจารย์วิทย์เพื่อความตั้งมั่นผมต้องการความตั้งมั่นสติกับสมาธิในการฟังเท่านั้นเองในธรรมะที่ผมสอนบรรยายคนทุกคนเนี่ยไม่ใช่เข้าใจในภาษาที่ผมพูดไปตามคำพูดผม และเป็นมโนต่อไม่ใช่อย่างนั้นมันกลายเป็นวิบากอมความรู้อีก อมความรู้แต่เวลากระทบเนี่ยมันมีเราเหมือนเดิม ไอตัวอมความรู้ก็คือตัวมโนนั่นแหละ เออมันรู้ธรรมะก็จริงแต่เวลากระทบปุ๊บไปเป็นเวทนาเกิดอารมณ์ขึ้นมา ธรรมะที่มันรู้ช่วยมันไม่ได้ไง เพราะมันยังยึดอยู่ไงมันยังมีตัณหาอุปาทานมันก็ทุกข์เหมือนเดิมนะฮะผมนึกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบนี้ ใครจะว่ายังไงก็ช่างผมไม่สนผมยังยืนคุณธรรมเหมือนเดิม นะครับ อืมเรื่องคุณธรรมอะไรก็ธรรมะมันสอนกันไม่ได้เว้ยมึงมึงแค่คิดแล้วจบแต่ละเรื่องแต่ละราวแต่มันไม่จบถาวรหรอกเพราะใจมึงไม่ดับทุกข์นะฮะมึงแค่หยุดคิดชั่วขณะ มันไม่ได้จบจริงๆมันไม่ได้เข้าใจมันไม่ได้พลิกออกมันไม่ได้โค้มันไม่ได้หลุด มันไม่มีทางผมจะบอกเลยผมนึกบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเพียงเขาโคนอกนั้นเป็นขนโคหมดเลยเข้าไม่ถึงมันไปค้ำอยู่ตัวมโนหมดเลยมันพลิกออกจากตัวนี้ไม่ได้ แล้วก็หลงรู้อยากจะสอนกันเต็มไปหมดแหละ หลงความรู้ตัวเองเพราะธรรมะมันไม่มีอะไรให้สอน นะผมแค่พูดไปและสุดท้ายก็ต้องมาปลดเปิดปลดล็อกเปิดดวงปัญญาคนที่ปฏิบัติมาเต็มๆแล้วนี่โชควาสนาดีฟังผมได้ก็ ระเบิดออกมาเข้าใจแต่อย่าประมาทการเข้าใจนะมันแค่สัญญาและสังขารต้องดับตัวมโนวิญญาณตัวที่มันเป็นบังเหียนอยู่อยู่สูงสุดโอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้เดี๋ยว สายๆจะมีการปลดล็อกเบอร์โทรของอาจารย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ รับปลดล็อกทั่วราชอาณาจักรนะฮะ มีเงื่อนไขมีกติกานะฮะและใครเห็นคุณประโยชน์ความสำคัญอยากสนับสนุนอะไร ได้เสมอนะฮะส่งเสริมในธรรมที่ถูกต้องนะธรรมที่เป็นแก่นส่งเสริมและอธิษฐานจิตขอให้สิ่งที่ลูกทำเนี่ยสิ่งที่ลูกนั่นขอให้ฟังอาจารย์วิทย์แทงลงถึงใจถึงตัวมโนดับตัวมโนวิญญาณตัวนี้ให้ได้นะฮะตัวนี้คือตัวเดียวที่เป็นกิเลสนอกนั้นไม่มีกิเลสนะฮะตัวนี้มันไม่เคยตายนะฮะ ผมก็บอกแค่นี้แล้วก็เบอร์โทรของ คุณบัวก็ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด เก้า หก เจ็ด สี่เบอร์โทรของผมศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์สอนให้จบฟังให้ดีนะไม่ได้สอนให้จำนะ ถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้เห็นอะไรเห็นมโนวิญญาณแล้วพลิกออกมาจากมันหลุดโพ่งฉับพลัน พลิกจิตสู่โลกุตระ ไม่ต้องทำอะไรอีกหลังจากนั้นใช้ชีวิตไป แล้วคุณจะมีคุณธรรมประจำใจ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแต่คุณต้องอยู่ในข้อของมรรคเอามรรคนี่เดินทางไปเรื่อยๆจนตายอย่าทิ้งมรรคโอเคครับสาธุครับสวัสดีครับ